หนึ่งนาทีมีคำตอบกับสารรัฐธรรมนูญประชาชนสามารถยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูนเองได้ไหมครับได้สิครับรัฐธรรมนูญแห่งราชนาจาักรไทยพุทธศักราช2560มาตรา213ให้สิทธิประชาชนยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูญด้วยตนเองมีหลักเกณฑ์การยื่นคำร้องไว้ดังนี้ 1. ผู้ยื่นคำร้องต้องเป็นบุคคลซึ่งถูกละเมิดสิทธ,ธิหรือเสร,รีภาพโดยตรง โดยระบุก,การกระทําที่ละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพ,พี่ชัดเจน 2. ต้องเป็นการละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพที่เกิดจากการกระทําของหน่วยงานของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานซึ่งใช้อํานาจรัฐ 3. ต้องยื่นคําร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินก่อนภายใน90วันนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงการกระทํานั้น 4. หากผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ยื่นคาร้องต่อสารรัฐธรรมนูญ ท่านสามารถยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูญได้เองภายในเกสิวัน